เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สวยงามทีเดียวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ มาดู ความสีเดือของลูกน้องเสียตายครับ <laughs> บักผีบ้า เรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> จอห์นเดียห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีครับ จำลิฟเลยครับมันเป็นดิน ดินเหนียวนะครับดินเหนียวปนไส้เราอมน้ำ นะครับ ก็ <laughs> บอกว่า มึงจะเพิ่มไม่เกตมันก็ขึ้นมาครับมันเป็นบักลวงครับ กะขอนี่ไหมกะขอเออ <laughs> จำลิฟเลยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอ้ยเบิ้งไว้นี่ผู้สาว เฮ้ยล่ะ ถ้าแมงผู้สาวหลายขนาดเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้ ดึงมันไปสามขวดมั้งไง โอ้มันเป็นดินอันนี้จ้ะเนี่ย มันเป็นดินในดินดำดินพ่น ดินหลุมหลวมอย่างนั้นครับ นี่ ตกบวกได้มั้ย มันมันเป็นดินอันนี้ไหมดินเหนียวดินดินพ่นไหมดินพ่นดำๆไหม วันนี้ก็ จัดไปแล้ว สองร้อย ยี่สิบเที่ยว นะครับ เฮ็ดยากครับเฮ็ดยาก นะครับ ดินมันเป็นดิน ดินล้วนปนทรายดินเหนียวปนดินทรายนะครับ ก็ เอ่อ แต่ว่าเจ้าของที่ เฮียกับอาซอบอก อยากได้แบบด่วนๆครับทีมงานจัดให้เลยนะครับ ก็ ข้างล่างอีกนะครับเดี๋ยวก็ถมข้างล่างอีกนะครับ อาซอมัน จัดเต็ม เนื้อที่หนึ่งหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ เดี๋ยวเขาเอาหัวหญ้าไปใส่หัวหญ้าไปใส่หมอง หมองคู่ครับมันเป็นฝนตกมาแล้วมันน้ำ น้ำลงมาขังนี่มันก็เลย ล่มนี่นะครับแต่ว่า อ่าตรงนี้แกนอยู่เดี๋ยวเราจะแต่งแต่งลงเวลตรงนี้ อีก นะครับ แล้วค่อยไปเอางานพุ้นนะครับโอ้งานนู้น <laughs> โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งดินเบิ่งดินนี่ มันขนาดครับดิน บวมบวมดินอมน้ำแต่ว่าสุดยอดมากๆครับ เสียวิทย์กับเสียเต้ยนี่ครับลอยชิบหาครับลอยชิบ ชัดเลย ดูได้เลย สามขวดด้วยมึงเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า ขวดเดียว <laughs> มีต่ออีกมีต่ออีก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คันไหนสิมาก่อนเจ้าน่าจะเป็นเจ้าโรบอคอปครับสองสี่ศูนย์มาก่อน งานทอยครับทอยใกล้ๆห้าสิบเมตร พุ่นมันยังไกลประมาณร้อยเมตร เฮียแกสั่ง คือประมาณพันเที่ยวแต่ว่า ดูแล้วดินไม่น่าจะพอครับดินไม่น่าจะพอได้กับสูสีครับสูสีเดี๋ยวทีมงานก็จะทำ เทเรียนจะนี่แหละเพราะว่าย่ำมือแรงมันก็เลี้ยงดีครับย่ำมือแรงก็ ซื้อน้ำปานามาสู่ทีมงานกิน เลี้ยงไอ้ดูแลดีขนาด นะครับ กะว่าจะทำสัก สองเดือนครับที่นี่นะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า จะโหดมันฮาแค่ไหนนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับไป เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวเต้ย คันแรกครับเสียเต้ยครับ เจ้า อีซูโรบครับ สองสี่ศูนย์ นะครับพร้อมเร็ว พร้อม remap เต็มพิกัด ยำยำของกันละเออ อีก โอเคครับ ไป เออ โอ้สบายสบายครับ สบายสบายเลยเจ้า อ่าโรบอคอปครับ มาแล้วตัวแรกครับ นี่ เมื่อวานลงคลิปอ่า TikTok ไป นะครับคน ท่านผู้ชมเข้าดูเยอะ อย่างเยอะเลยนะครับก็ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับ ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ทุกการรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งเงียบมือนี้จะได้โยป่ะครับ ว่าได้โย โอ้ยถอยกลับมาตรง <laughs> มาเลยมาเลย <laughs> อ้าวถอยซื้อกับคิ้วเราคาดอ่ะ <laughs> ลูกพี่ครับพี่ใหญ่ครับเสียวิทย์ ขวามาขวามา โอเคยาวเลยเกียร์เกียร์ครับสุนนวลเลยขึ้นนวลเลย เออนั่นละเอียบเอ็กนี่ละบัดนี้ครับ เชียเต้ยครับ นี่บักชีเด้อครับ <laughs> เป็นดิน ดินมันเป็นดินเหนียวด้วยนะครับ ดินดูดพ่อม เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อีซูซุ หนึ่งร้อยสิบห้า คันนี้จะแรงแค่ไหนนะครับ แต่ว่าแลนหลังถนนนี่บ่ทันเลยครับ จ้า ไปไป เฮ้ย เฮ้ยมองเด็กหน่อยนะ อ่าไป ดินมันไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่เป็นแต่ว่ามันเปียกครับมันหนัก เอาเอาเอาเอ้ยเบิด โอ้รีบแมปมาเต็มกำลังเลยควันดำ เออโอ้สุดยอดครับ เออ เดือนเดือนแหม สุดยอดครับยอมเลยยอมใจน้องเลยครับนะครับน้องไส้ครับพี่ไส้ครับเนี่ย มา ร่วมด้วยกับทีมงานครับทีมงานเดียวกันมา เห็นน้ำกันครับยากง่ายกับช่วยเหลือกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทีมงานมากๆครับเดี๋ยวเซเล่ครับคันนี้ สบายสบายแน่นอนครับเลิฟนะครับสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ เจ โอ เจ็ด อี แล้วพร้อม เอ่อ remap ครับคันนี้จากอูอีสานใต้น้ำแต่งครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงไหม อ่า อ้าว ชวดโน สบายสบายครับโอ้มันก็คนละอย่างกันนะรถ รถใหญ่กับรถน้อยรถ เครื่องใหญ่กับเครื่องน้อยนี่ สบายสบายเลย บักลวงครับบักลวง เจลเจ็ดสี่ ร้อยเจ็ดห้าครับ เจ้า อ่านางพญาเสียใต้นะครับ อ่า อ้วน อ้วน ขึ้นโนนเลย โอ้ยมาเบือนอยู่นี่บักบ้า <laughs> สมจิตก็สุดยอดมากครับบ่เป็นหยังจักเทียครับนี่ ดีครับ รถอ่ะ ครับ เก่งมากๆเลยนะครับสมจิตเสียงยังนิ่มๆอยู่เลยครับ ควบคุมโดยน้องแมนครับ อ้าวอ้าวแม่เอ้ยบักผีบ้าเอ้ย <laughs> ขันบ่มีกับบ่ได้หัวครับ นะครับ เดี๋ยวเสียเลิฟสิบล้านก็มาครับตอนนี้ยัง อ่าร่างกายยังไม่ฟิตนะครับ <laughs> กำลังนอน อยู่บ้านอยู่เอาเลี้ยงอยู่ ครับ สิบล้านมันหลุด เสียไทยครับ หัวหน้าแก๊ง อันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครับเมาเลยครับเนี่ยส้มจี๊ด ผู้ใดหาอยู่กะ มาเบิ่งเลยครับนี่รถ <coughs> เก่านอกครับ น้ำมันประหยัดมากครับเนี่ยน้ำมัน มือหนึ่งเวท สูสี ประมาณพันหาบ่เกินนี่ครับพันหาพันหกได้ดินร้อยกว่าเที่ยว ครั้งหนึ่งกับสามพันกว่าบาทแต่ว่าตอนนี้น้ำมันมันขึ้นแล้ว น้ำมันขึ้นแล้วก็ แพงอยู่ครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามาดูหน้างานกันพอ หอมปากหอมคอครับสนุกสนานกันไปนะครับ กับทีมงานเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับสารคามหรือว่า ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับไปเบิด ก็ สนใจอยาก ถมที่หรือว่า ขุดบ่อนะครับโคกหนองนา นะครับ หรือว่าเช่าเหมาเครื่องจักรทุกชนิดนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับ เอ็ม มอเตอร์มหาสารคามครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า ครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ